สวัสดีครับผมชื่อโทมัสนะครับพีทัศน์จึงมีรัตน์เล่นบทเป็นน้องกันเป็นรุ่นน้องออฟฟิศ ในเรื่องเจตคนกลางครับ
ครับผม <laughs> relax relax
อ๋อ
relax
เอาละ
ครับผมชื่อมาร์คสอนทัศน์บัวงามครับผมในเรื่องรับบทเป็นพี่บาสหรือเป็นบอสบาสนั่นเองครับผม
อืมอ่า
นะฮะ character พูดถึง character หน่อยไหม
อืม character เนาะ
อยากพู ดถึง character ตัวเองไหม
ได้ได้ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้แบบรู้
ครับก็ character ผมนะครับก็จะเป็นตัวละครที่แบบกวนๆหน่อยเนาะ
อืม
มีแบบอะไรแบบจะชอบ
เซอร์เซอร์
เสอๆเนาะ
กวน
ชอบแบบเลือกฝั่งฝั่งไหนชนะก็เลือกฝั่งนั้นครับ
เฮ้ยฉลาดนี่
อืมประมาณนั้น
เราเป็นคนอยู่เป็นมะเนี่ย
ใช่ครับอยู่รอดเก่ง
<laughs> เอาตัวรอดเก่งนะฮะส่วนพี่บาสนะครับผมก็ในเรื่องก็จะเป็นรุ่นพี่เอ้ยไม่ใช่ก็เชิงเป็นรุ่นพี่แหละแล้วก็เป็นประธานบริษัทนะครับผมแล้วก็เป็นหัวหน้างานที่แบบว่า จะเข้าใจน้องๆทุกคนว่าน้องๆคนเนี้ยเขาเก่งด้านไหนหรือว่าเขาอ่อนด้านไหนหรือเขามีปัญหาเรื่องอะไรเงี้ยพี่บาสก็จะเป็นคนให้คำปรึกษาครับผมแล้วก็จะเป็นคอยเหมือนเป็นคนกลาง อีกระดับหนึ่งที่คอยเคลียร์ปัญหาระหว่างฝ่ายของเราเองฝ่ายกราฟิกอะไรเงี้ยกับ ลูกค้า
อืม
หรือว่า boss ของเราเองที่แบบว่ามาคอยแก้งานให้ฝั่งเราแก้งานนู่นนี่นั่นมาแก้ตรงนี้ที่อะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยเคลียร์ความรู้สึกเคลียร์อารมณ์ของรุ่นน้อง ในทีมเราลูกน้องในทีมเราเลยประมาณนี้ครับผม
มี
character ของน้องใหม่ เหมือนหรือแตกต่างกับตัวจริงเขายังไงบ้าง
ของน้องใหม่เหรอ
อืม
ผมก็ คือน้องผมว่าน้องเขาหล่อ เขาหล่อมาก
character
เราถาม character บ้าจริงเลยหลอกนอกประเด็น
อ่ะ ก็ถ้าแบบเทียบกับตัวจริงใน character นะครับก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
น่าจะคล้ายๆกันนะเพราะแบบมันก็มีสิ่งที่เหมือนกันอย่างเช่นแบบเออมีความกวนๆหน่อย
อืม
อย่างนี้เนาะ ชอบแบบไอ้นู่นไอ้นี่บ้างอย่างเงี้ย
ใช่แต่ผมคิดว่าอาจน้องเขาจะมีเสน่ห์ทุกคนพี่ผมเชื่อว่าพี่ดูออกน้องเขาจะมีเสน่ห์อยู่ครับผมมันก็คือจะมีเสน่ห์ความนิ่งของความเซอร์ของน้องเขาเองด้วยในบทนะแล้วก็ตอนที่เวิร์กช็อปผมก็คิดว่าให้น้องเขามีเสน่ห์ถึงจะแบบดูแบบกวนหรือว่าดูที่แบบ เป็นคนที่แบบกวนกวน
อืม
กวนแบบกวนช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบแต่ดูว่ามีเสน่ห์ดูแบบน่าคบน่าเอ็นดูอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
ไงก็ฝากติดตามน้องแล้วกันนะฮะส่วน
อืม
character อะไรยังไงไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งอันนี้คือด้านของผมที่มอง
เออ
ประมาณนั้น
อ่าฮะ
ครับ
ร่วมงานกับพี่พี่พี่มาแล้วก็พี่พี่คนอื่นตอนเวิร์กช็อปเป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ตอนแรกๆก็เข้ามาก็แบบเก่งหน่อยครับเงียบๆหน่อยแต่พอแบบเฮ้ยได้รู้จักเขาจริงๆแล้วแบบได้คุย กันแบบเออมีอะไรก็ปรึกษาเพราะแบบทุกคนในนั้นก็เป็นรุ่นพี่ผมหมดเลย
อืม
เออก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็แบบ เออแบบ มีความสุขที่ได้ร่วมงานด้วยกันเนาะแบบ
อืม
ได้ใช้เวลาด้วยกันอะเอาจริงๆเออ
อือฮึ
เจอพี่คนไหนคนแรกคะ
เจอพี่คนไหนคนแรกเออเจอพี่ทอมมี่พี่เจมส์เอ้ย
อ่า
พี่ทอมมี่พี่จิมมี่
อ่า
แล้วก็พี่เนท
อ่า
ครับเป็นสามคนแรกที่ผมเข้ามาในคลาสเวิร์กช็อปครั้งแรก
อืม
คำแรกประโยคแรกเลยที่พี่เขาทักเราหรือเราทักพี่เขา
<laughs> เขาถามว่าแบบเออชอบเพลงอะไรครับชอบสีอะไรประมาณนี้
เออ
อืม
อ๋อเจอกันครั้งแรกนี่ถามชอบเพลงอะไรอย่างนี้หรอใครถามใครถามพี่อยากรู้
อืมพี่ทอมมี่ พี่ทอมมี่ครับ
เอาทอมมี่ถาม
อืมคำถาม
ชวนคุยแหละชวนคุยเขาเรียกละลายพฤติกรรมครับอันนี้ผมถือว่าดีนะมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหน้าที่ของรุ่นพี่ทำให้น้องเขาไม่เกรงในการแบบเข้าร่วมงานอะไรเงี้ยมันดีแต่เราก็ชินแล้ว
ครับก็ต้อง อ่ะก็นิดนึงครับนิดนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงแหละ
ครับ
เจอพี่ๆรับน้องหรือยังคะ
อ๋อรับน้อง
ยัง ยังครับยัง
ผมว่า
เตรียมแล้ว
อันนี้ผมนะผมยังไม่ได้รับ
เออเตรียมแล้วสิ
เดี๋ยวเขา <laughs> เดี๋ยวพอเรามีโอกาสดีๆหรือว่ามีเวลาว่างๆที่แบบว่างด้วยกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ
อ่า
เผื่อได้ไปรับน้อง
อืม
อืม
แต่เล่นไม่หนักเนาะ ไม่หนักไม่หนัก
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ใครใครจะโดนเล่นผมไม่รู้ไม่รู้
<laughs> เอ้ย ไว้ให้มันได้อย่างงี้ดีวะเฮ้ย
<laughs>
ตื่นเต้นไหมคะใกล้จะเปิดกล้องแล้วทั้งสองคนเลย
น้องก่อน
อ๋อโอเคครับ
น้องก่อนเดี๋ยวพี่ถือให้เดี๋ยวพี่ถือให้
เออ อ๋อโอเคครับ คือแบบ จริงๆแล้วแบบผมก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยการเปิดกล้องมันแบบเป็นยังไงแต่แบบที่ผมฟังมาก็แบบเหนื่อยมาก
อืม
อืมผมก็แบบเออพอเตรียมใจไว้แล้วแบบต้องทำอะไรบ้างอย่างนี้ ก็แบบเหลืออย่างเดียวก็คือแบบ ไปฝึกแล้วก็ลงสนามจริง
อือฮึแต่สำหรับผมเนี่ยขอน้องเรื่องนะครับน้องเขาเป็นคนตั้งใจมากอะคือแบบเขาเลคเชอร์แล้วเขาเข้าใจเขาดูมี
เนาะ
ทักษะวิชาการที่แบบว่าเฮ้ย น้องเขามีของว่ะซึ่งเราเป็นรุ่นพี่นะเราก็แบบยังมีบางช่วงที่เราชิลๆบ้างอะไรเงี้ยเราก็ชื่นชมน้องเขานะว่าเขาตั้งใจแบบ เข้าถึงบทละครคอยติ๊กนู่นนี่นะโอ๊ย
อืม
ผมก็ทึ่งนะ
อืม
แล้วเขาดูครับผมเนาะผมเชื่อว่าน้องเขาอะทำออกมาได้ดีแน่นอน
อืม
อยู่ที่พี่ๆแล้วแหละที่จะให้โอกาสน้อง
อ่า เราดูแค่คนนี้คนเดียวปะคะ
ดูทั้งหมดครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูทั้งหมดฮะแต่น้องเขาเพิ่งเข้ามาใหม่ไงเราก็ต้องแบบ train หน่อย
อ๋อ
ใช่ เนาะ
ใช่ครับ <laughs> ต้อง train หน่อยครับ
<laughs> ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
อ๋อไม่เก่ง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 
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
อ่าให้ relax อีกนิดนึงไหนไหนไหนก็ทำงานกับคู่กับร่วมกับจิมมี่ทอมมี่แล้วก็เนทเจมส์แล้วเนาะพูดถึงแต่ละคู่หน่อยทั้งสองคนเลยพูดถึงคู่จิมมี่ทอมมี่แล้วก็คู่เนทเจมส์นิดนึง
อืม
อ่า
เอาน้องก่อนนะ
เอ่ม เอาจริงเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง
เผาได้เลย
เอาได้ได้งั้นพี่
เผาได้เลย relax relax เผาได้เลย
คือ คือผมอะอยู่กับน้องเขาอยู่แล้วไงสองคนนี้สองคู่นี้ก็รู้สึกว่า
อืม
เขาก็มีมุมของเขาที่แบบว่าทำงานด้วยกันเล่นคือเขาสนิทกันนะสนิทกันอยู่แล้วครับผมซึ่งผมมาชอบอยู่แล้วแล้วเราไม่ได้สนิทกันแค่สองคนนี้หรือสองคู่นี้ คือเราสนิทกันทั้งหมดมันเป็นการที่แบบว่าทำงานเป็นองค์รวม ทั้งผู้กำกับทั้งครูก้านะครับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะน้องต้องแบบเขาเรียกอะไรต้อง friendly แล้วต้องแบบรับ แรงกดดันพูดถึงแรงกดดันรับนู่นนี่นั่นให้ได้อะไรเงี้ยมันเป็นการที่แบบว่าฝึกตัวเองไปในตัวครับผมคิดว่าน้องเขาก็ ตั้งใจนะทุกคนตั้งใจทำงานมาก ทุกคู่เลย
สู้มากสู้จริง
สู้จริงสู้จริงอันนี้สู้จริงๆ
ครับ ก็ คำถามคืออะไรนะครับ
<laughs> รู้สึกยังไงกับพี่ไม่เราพูดไปเลยเราพูดไปเลยพี่เขาก็เอาวันที่เราพูดแหละมาใส่
เอาที่ผมพูดเนาะ
ล้อเล่น
<laughs> ตายละ อืคู่นั้นก็แบบพูดรวมๆเลยนะครับว่าแบบเออทั้งสองคู่แบบเอ้ยมีเคมีแบบดีกันอย่างเงี้ย
อืม
เออมีแบบ energy บวกเยอะเนาะ
มีไม่ชอบใครไหม
ไม่มีนะ
อ๋อไม่มีนึกว่า
แต่ใกล้ใกล้ใกล้ละใกล้ละใกล้ละไม่เอา
นี่เขายืนสัมภาษณ์อยู่ตรงนั้นนะไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่า
ตายละ
เอาไม่ได้ยิน
ยิ้ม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 
ไม่ได้ยิน ประมาณนั้นแซวแซวแซวรักรักรัก
แซวเล่นแซวเล่นนะครับ แบบ dynamic สองคู่นั้นอ่ะก็เออแตกต่างกันไปเนาะ แบบคนหนึ่งก็แบบเฮ้ยเล่นๆเดี๋ยวคู่หนึ่งก็ อาจจะแบบ18บวกหน่อย ขัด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 
มีให้ดูแน่นอนมีให้ดูแน่นอนเดี๋ยวคอยดูในซีรีส์แล้วกันครับผม
มีให้ดูครับมีให้ดู
ของตัวเองสองคนล่ะมัน
อืม
จริงๆในเรื่อง
ไม่น้อย
ไม่มีเลยเนาะ
มันไม่มีใช่ในเรื่องมันไม่มีครับผมแต่ก็ จะบอกว่าไงดีอะ คือก่อนจะมี live workshop ใช่ไหมครับ live workshop เราจะเดินคู่กันอะไรเงี้ยก็คือแบบครูก้าก็ส่งน้องให้ผมอะคอย train นี่คือประเด็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเคมีเราเหมือนจะเข้ากันได้อะไรประมาณนี้ก็เหมือนมีจับจิ้นกันด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เผื่อโอกาสข้างหน้าอาจจะมี อันนี้พูดเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน
อืม
พูดเผื่อก่อนพูดเผื่อกัน <laughs> พายเรือ
เรือ
ไม่ต้องพายเรือแล้วครับขึ้นสปีดโบ๊ทไปเลย
กัปตันเรือเอง
กัปตันเรือเองประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ โอเคแล้วเป็นไงคะเกิดได้คู่กับพี่เขาสักเรื่องหนึ่งเป็นไงคะ
ครับ
อ๋อก็ ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็ดีนะเพราะแบบเคมีผมกับเขาก็แบบเออเข้ากันอะ
อือฮึอือฮึ
พอมีอะไรคุยก็แบบ
ให้จริงจริงปะ
อ่ะจริงอ่ะจริงจริง
จริงจริงจริง แซวแซวแซว
อ่ะยังไงงั้นฝากกับเรื่องแรกของเราก่อนแล้วกันค่ะ
<laughs> ได้ครับ ก็
ให้พี่ก่อนละกันพี่เดี๋ยวพี่ทำให้เป็นแนวทาง
โอเค
เขาก็บอกว่าเหมือนพี่เขา
แนวทางที่ดีนะ แนวทางที่ดีก็นี่เป็นซีรีส์ไม่ใช่เรื่องแรกของผมหรอกแต่เป็นเรื่องแรกของน้องเขานะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็จะมีซีรีส์ของพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์2จักรวาลซีรีส์นี้นะครับผมรอติดตามพวกเรา2คนได้นะครับแล้วก็คอยส่งแรงเชียร์คอยส่งกำลังใจนะครับผมเผื่อเรา2คนจะได้แบบ อะไรประมาณนั้นมากมากขึ้นกว่านี้ <laughs> นะฮะครับน้องบ้าง
ก็อันนี้เป็นเรื่องแรกของผมนะครับก็เจ็ดคนกลาง
ครับ
ถ้าเกิดว่า มีโอกาสมา support ก็ support นะครับเพราะแบบผมรู้สึกว่าแบบ <laughs> แรง ขัดเอาใหม่
ไปได้ได้ได้เมื่อกี้พี่ว่ามันเป็นความรู้สึกจริงเว้ย
โอเคครับ อืม
พูดตามความรู้สึกจริงไปเลย
ก็แบบอยากให้แบบเออ support เรื่องนี้กันเนาะเพราะแบบ
ครับ
ยังไงเดียผมรู้สึกว่าแบบมันมี pressure กับผมมากเลย ครับแบบยิ่งเป็นเรื่องแรกเนี่ยแบบการแสดงอาจจะแบบไม่นี่ใช่เป็นแรงกดดันครับ
อืม แรงกดดันใช่ไหม
แล้ว
ที่เข้าใจคือบางทีเราอ่ะเราอาจจะแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องแรกของเราแล้วคนแบบคนมาติดตามเยอะมากทั้งนั้นที่เราแบบไม่เคยเจอเอ้ยโทษทีอาจจะแบบว่าไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้ผมก็คอยถามน้องเขาตลอดนะว่าเฮ้ยเจอคนอย่างเงี้ยเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามว่าเอ้ย relax หน่อย relax หน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็สู้ๆเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
ครับอืมขอครับ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอครับ
ขอบคุณมากคร
ขอคัรับ
บ